นี่ค่ะ ไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะเป็นปืนเล็กนะ ปืนเล็กนะพี่น้องค่ะ พาเด็กๆมาเที่ยวค่ะมื้อนี้ พาเด็กๆมาเที่ยว มุมมากดอกไม้ โอ้ อ๋อ มันเป็นจุดกึ่งกลางใช่ ไหม
But they have a concert.
คอนเสิร์ตที่ไหน
I'm not sure if that was today, but you see the toilet, the blue toilet, and the scene.
อ๋อ
Oh, they hope for
โอเค
put it down.
ก็จะมีน้ำพุพี่น้องค่ะ เห็นบ่ค่ะ สวนการ์เด้นเพิ่นสวยมากๆนะคะพี่น้อง
Ja, men det har varit konsert där igår.
ก็จะมีสาวสวยเดิน ผ่าน <laughs> เนี่ยค่ะ
Du ser alla bajamajor.
ไม่รู้จะได้เดินลงไปไหม อาจจะได้เดินลงไปดูเนาะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเราไปเบิ่งคุกเก่ากันเนาะ ไปดูคุกเก่าใช่ไหม ไปดูคุกเก่า
ปืนน้อย
อันนี้คิงใช่ไหม ที่เป็นมีภาพอยู่เนี่ย
อ๋อ
อันนี้คือพระราชา
อ๋ออันนี้คิงพระราชาดูพระราชา
สมัยตั้งแต่วิกิ้งเหรอ
ไม่รู้
เดี๋ยววิกิ้ง
แต่นานแล้ว
สมัยสงครามเนาะ วิกิ้งนะคะ อันนี้คือหน้าเพิ่นเด้พี่น้อง หน้าพระราชาคือหล่อเหลาเอาการ
ป้าคือรอแถวว่าพระราชา
คือหน้าโหดเหี้ยมแต่บัดนี้
โอ้ แล้วคือมีอันแล้วคือมีวิญญาณอยู่นี่เจ๊ ใช่ค่ะ
เธอมองฉันอยู่ใช่ไหม
ป้า
เนี่ยค่ะ ไป คิงนะคะ เพิ่น
อยากรำด้วยชุดพระราชา
ถูๆไถๆก่อน นี่ค่ะ ถูๆเพิ่นนะเนาะ
ขอเลขบ่เจ๊
ขอเลข ผู้ใดเห็นตัวใดก็บอกเลยเด้อ <laughs> รูปกันนะคะ อันนี้คือ โอ้ย เห็นอีหลีเจนดี้ 1786 คริสตศตวรรษ อ๋อ เพิ่น1786จักปีแล้ว คริสตศตวรรษนะคะ หนึ่ง บอกว่าหาเลขเพิ่นนะว่า เห็นอีหลีพี่น้องค่ะ ไปซื้อเอาเด้อ 1786 นะคะ นี่เจนนี่เห็นจริงๆ number
ไหน
1786 นี่ไง แล้วนี่ 17393 นี่ไง number ไป เดี๋ยวมันสิหลายตัวโพด ที่ไหนคุกนี่เหรอคุก อ่ะเธอไม่ไปดูเหรอสถานที่จงจำเธอ
จำสมัยก่อน
ชาติกปังกร
ตอนนี้มันเป็นคนใหม่แล้ว
นี่ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นอะไร ไปพี่โก มีไกด์มาเที่ยวนะคะวันนี้ เข้าไปดู
พระราชาต้องตื่นทุกเช้า
<laughs> ไปแปรงฟันที่ไหน พระราชาต้องตื่นทุกเช้าเพื่อไปไหน
ไปกินข้าวทางโน้น
โอ้ my god
ในห้องกินข้าว
เป็นลม
ทางนี้
อ๋อ ห้องคิงนะคะ บ้านคิงนะพี่น้อง เนี่ยสถานีก็คือบ้านพระราชา บ้านคิงสมัยก่อนเนาะ บ้านพระราชาสมัยวิกิ้งอะค่ะ อันนี้ก็คือคุก อันนี้ก็คือคุกนะคะ ไป ขอไปดูคุกเก่า เนี่ยคุกเก่าใช่ไหม คุกเก่านะคะพี่น้องคะ ดูค่ะ เขาเอาคนมาจองจำไว้นี่นะไต่จาก บ้านพระราชาก็มีคุกกันเนาะ อ๋อจริงๆด้วย ยอเวียด เนี่ยค่ะเป็นอ๋อ เป็นคุกนะคะพี่น้องทำไมคุกมีที่นอนดีจังเลย เนี่ยคือคุกเพิ่นนะคะพี่น้องคะ เห็นไหม อันนี้คือคุกเนาะ ก็ อาจจะเป็นคุกจองจำสำหรับ forward ข้างในก็จะมีทุกเกือบทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่า อาจจะเป็นคุกจองจำผู้ใดที่ว่ามียศถาบรรดาศักดิ์คือกันนะคะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็สิ Madam Doi ก็บ่เข้าใจเนาะ แต่เป็นคุกที่สวยงาม นะข้างในก็ดู เนี่ยค่ะ นี่เนาะ อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร <laughs> อันนี้อาจจะปรับเปลี่ยนนะคะพี่น้องค่ะ ไว้คนนั่งนะคะ แล้วก็ข้างในเดินตรงไปนี่ก็สิเป็น การ์เด้นนะคะ อาจจะเป็นสวนสาธารณะให้คนย่างได้หรือว่า ไป we go we go ว่าแต่ อันนี้ก็คือเป็นแผนที่ให้เบิ่งนะคะว่า ว่าแต่
The King Johan.
King อ๋อ King Johan Uhr wash call King. You're so good in Svenska.
Vi take this way.
อ๋อ också ค่ะพาพี่น้องพาน้อง ไปย่างต่อพี่น้องค่ะ โอ้โห สรุตาทิม